สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อยากพาพี่น้องมาเบิง นี่ค่ะพี่น้องมาเบิง <laughs> วิวมื้อนี้สิมาเก็บดอกแคค่ะพี่น้อง เก็บดอกแคไปกินผักกะ แจกหมู่ไปนำแล้วก็นั่น เบิดละค่ะพี่น้องผักกะบ่ค่อยมีแล้ว <laughs> เก็บผักไปตุนไว้ซะก่อนค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเนาะค่ะเห็ดยังอ่อนๆอยู่เห็ดยังน้อยๆอยู่ เมื่อวานนี่ก็ไปคุ้มเก็บมันล่ะ <laughs> ยังอ่อนๆอยู่ค่ะพี่น้องอดสาเอาเด้อค่ะเด้อเห็ดออกยามใดพุ่นล่ะตอนนี้ก็ออกอยู่มันทางออกบ่หลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็พาพี่น้องมาเก็บดอกแคซะก่อนค่ะพี่น้องเก็บผักเก็บหญ้าเก็บ ผักฟันสิงโตล่ะค่ะ สิไปให้ น้องกระต่ายเนาะค่ะ แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งวิวพร้อมเนาะค่ะเนาะวิวทุ่งนาตอนนี้ก็หญ้าท่วมทีบท่วมแดนล่ะค่ะพี่น้อง จ้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ดอกแคฝรั่งเนาะค่ะเนาะบ่หลายแต่ก็พอได้กินค่ะพี่น้องเนาะค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ทั้งนี้น้อยๆนึงค่ะพี่น้องบ่หลาย กะมันก็ บ่ดกเนาะค่ะเนาะทางแม่ไอดาอู้แต่อ่อนซ่อนไปเบิ่งย่ำใดก็ได้ อ่อนซ่อนตั้งแต่ยอดเพิ่น แต่แต่สอดอกของเพิ่นก็สอบากใหญ่เนาะทางแม่ไอดาเนาะ <laughs> ทางนี้กะ พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง เราขออนุญาตเก็บ เนาะค่ะเนาะ เห็นน้ำบ่เนาะพี่น้องนะ เห็นน้ำบ่ ได้มองละเล็กมองละน้อยก็เอาได้ค่ะพี่น้องเลย <laughs> ย่า ได้แล้วจ้ะพี่น้องหน่อยนึงไปต่อไปเอาทั้งพุ่นจ้ะพี่น้อง มันมีเป็นจุ่มอยู่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ช่อบ่ใหญ่ <laughs> ช่อบ่ใหญ่ นี่จ้ะพี่น้อง ช่อบ่ใหญ่แต่พี่น้องแต่ก็พอได้กินก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้ ว่าตั้งแต่ได้ซิมในเมืองออกหลายโพดค่ะพี่น้องในเมืองนั่น อุ้ยขาวจานผ่านอยู่แต่ละต้น ในเมือง ขาวจานผ่านอยู่โอ้ย เด็ดเอาทั้งยอด คือจังแม่ไอดาโลดล่ะ โอ้ยจักสิตายจังใดเนาะค่อยสิงามพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาหอดยอดหอดยังมัน หกคักค่ะพี่น้องทั้งผีเขาเจ้าบ่บ่อันตัดหญ้าเนาะ ทางเหย้าตัดหญ้าจนเกลี้ยงมินลิน โอ้ยคืออยู่สูงแท้นี่ อยู่สูงอยู่สูงแต่ทั้งพี่ค่ะอยู่ใต้ต้นเพิ่นหอมหอมได้พี่น้อง ทั้งพี่ ทั้งพี่สิเป็นดอกบ่ มือว่านไปไปในมือว่านก่อนไปในป่า แต่แกบ่มีดอกเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยขาวจานผ่านอยู่ทางเทิงพุ่นน่ะ มึงแน่ค่ะพี่น้องขาวจานผ่านอยู่ ทางเทิงพุ่น โอ้ยเย้าต้องเก็บสักก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเก็บบ่ได้เด้อเนี่ย มึงนี่ มันตั้งกล้องบ่ได้ค่ะมันหกหญ้ามันหก หญ้ามันหกหญ้ามันหก ให้ค่ะพี่น้อง มึงนี่ก็สิเก็บได้อยู่ค่ะพี่น้องได้เย้าตั้งกล้องใหม่ก่อน นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> เก็บเก็บกันพี่น้องเก็บกัน เห็นน้ำมันเนาะพี่น้องเอ้ย ได้แน่ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวย่าหมุนเอาทั้งปุ่นก็ได้ค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้อง ผักอันนั้น ผักอัน อันผักโขมฝรั่งค่ะพี่น้องผักโขมเยอรมัน นี่ค่ะ อยู่น้ำกองขี้ม้าค่ะเจ้า น้ำกองขี้ม้าค่ะเจ้าจ้ะพี่น้อง เออมันคือบ่งามบ่นี่พี่น้อง สงสัยมันแก่แล้วบ่คือบ่งาม อืมพี่น้องมันคือบ่งามผักโขมฝรั่ง ผักโขมเยอรมันสนอก ทั้งพุ่นกับบ่งามใหม่ค่ะพี่น้อง เฮาพี่ลูก นี่ฮอดต้นอันนี้หยังหลายหลายอย่างต้น ต้นหัวมันก็มี คือบ่งาม อยู่กองขี้ม้าค่ะเจ้าคือบ่งามพี่น้อง คือมันอันนั้นแจ้งโพดบ่ โอ้ยบ่งามพี่น้องเอ้ย เสียดาย บ่งามเนาะ ไปต่อเลยจ้ะ ไปไปมันของขาแม่ นี่ก็เป็นคอกม้าค่ะเจ้าค่ะพี่น้อง คอกม้า เก้เก้ เก้ พุ่นค่ะพี่น้องหลายโต คอกม้าคอกม้าหลายโตจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ พ่อแม่ลูกสงสัย <laughs> ไปกันต่อเลยจ้ะพี่น้อง โกรธจุราพี่น้อง โกรธจุราโอ้ยแก่เบิดละพี่น้องมันเหี่ยว แก่เบิดแล้วเอาบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องโกรธจุราเนี่ย ไปต่อเลยจ้ะอันเป็นพุ่มนั่นได้จ้ะอันเป็นพุ่มนั่นคือพุ่มต้นดอกแค่ได้อค่ะพี่น้องที่เย้าไปเอามาแล้ว อันเอาบ่ถึง เอาบ่ถึงค่ะพี่น้อง จะไปต่อกันเลยจ้ะ จ้าพี่น้องก็แนวได้เนาะค่ะพี่น้องก็ได้ เอ่อ นี่เนาะค่ะ ผัก <laughs> ดอกแคฝรั่งค่ะพี่น้องบานแล้วอันส่วนตัวนี้ก็เป็น อัน ใบฟันสิงโตค่ะพี่น้องใหญ่บ่ ใหญ่บ่พี่น้องใบฟันสิงโตจ้ะจะเอามาให้น้องกระต่ายค่ะพี่น้องพุ่น ความยาวความใหญ่ของมันเนาะค่ะพี่น้องพุ่น ใหญ่คักค่ะพี่น้องของอันนี้ก็คือรับมามื้อนี้เนาะค่ะเนาะสิส่งของไปให้เอื้อยฮักแต่ว่าคุณสาประชุมแล้วไปบุญนี่ไปตั้งแต่ บ่ายแล้วเนาะเย้าออกไปตั้งแต่บ่ายละ ผู้ลูกคุณสาเพิ่นประชุมแล้วไปเนาะแล้วก็ ของ ของเอื้อย เอื้อยนัดอีกเนาะของเอื้อยนัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง สบู่ก้อนละสี่บาทสี่ออย โอ้ยขอโทษหลายๆได้ค่ะเด้อ <coughs> โอ้ยขอโทษได้หลายค่ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษได้หลายค่ะจ้าแนวใดเนาะค่ะเนาะแนวใดก็มีดอกแค่ดอกงามๆล่ะค่ะดอกแค่ก็ได้เนาะค่ะเนาะงามอยู่เด้พี่น้องเนาะ อืมเห็นแม่ได้เก็บกับอันซ้อนเล่าอยู่เล่าได้แต่พวงยาวๆแต่บ่เป็นหยังค่ะเย้ามีซ้ำนี่เย้าก็อู้ดีใจละซ้ำนี่ค่ะพี่น้องอย่ามาลวกไว้ได้สิมาอัดซองปิดไว้เด้เนาะค่ะพี่น้องส่วนผักกันนี่ก็แต่มันมันงามคักงามแน่เบิ่งแต่ละใบเนี่ยพี่น้องเอ้ยผู้ใด ใบหนึ่งใหญ่ก็ฟ้ามือ อ่ามันย้อนแสงบอกค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยเย้าอัน เย้าเมาแดด <laughs> มันเมื่อยแดดค่ะพี่น้องเมาแดดวิ่นแดดเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า <laughs> เย้าสั่นกะซ้ามันถอมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจ้าพอกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า